สวัสดีครับสำหรับใครที่หลงเข้ามาชมคลิปนี้นะผมก็ขอฝากกดติดตามกด Subscribe ให้พวกเราด้วยนะครับแล้วก็ฝากคอมเมนต์เข้ามาได้นะครับผมอยากให้เราสร้าง
อย่าลืมกดไลค์ดิ ต้องกดไลค์น้ำนะ นี่ครับผมสภาพ ไม่ได้มาแค่วันสองวัน น้ำพัดครับผม สวยงามขึ้นเยอะเลย ถ้าน้ำมันใส
หนังมันก็ใส
สภาพเถียงเป็นยังไงบ่เนี่ย
นี่เลยครับ
บึงห้อยน้ำมาโลดครับผม ขึ้นไปฮอดเทิงพุ่นบ่ละ
หนามากครับหนามาก
สภาพแวดล้อมเปลี่ยนเลย เปลี่ยนกว่าเก่า ครับผม
ไปครับผม มื้อนี้จะพาไปสำรวจพื้นที่รอบๆที่พักเขานะครับมันจะมีอหยังกินแน่เนาะ
มันจะมีอะไรกินบ้างนะครับ ในป่านี้นะครับผม เราสำรวจได้ไม่ถึง 1% ด้วยซ้ำนะครับ
ครับมาก็อยู่ที่นี่เนาะสร้างแต่กระท่อมครับ ยังไม่รู้ว่ารอบๆด้านนี้มีอะไรบ้างครับผม
แม่นะผมเฮ็ดแต่เถียงไว้
มีถือเสียมมากคิดว่ามันอาจจะมีมันปลายเข้าหานะครับ
อันที่เสียมที่ถือมาน้ำนี่ก็มันไหลมาน้ำน้ำเนาะครับผม
ครับน้ำท่วมเหมือนกัน
เถียงเสร็จแล้วเขาก็หาอาหาร
เป็นอย่าง
คืออะไร
ไม่รู้
อะไรแดงๆครับผม
อะไรวะ กินได้ไหมนี่ เขาเลื่อนดอกอย่างดอกหวานบอก
มันคืออะไรครับ
ไม่รู้ครับ นี่ผม แดงๆครับ กินเหมือนว่านครับผม
คืออะไร
ไม่รู้
กินโชว์บ่
มันน่าเสี่ยง เราไม่รู้จักก็จะไม่เสี่ยงนะผม
มันคืออะไรครับ
ไม่รู้ครับ ไม่รู้ครับไม่รู้จักครับ ไปหนี
ไผรู้บอกแน่ด้วยครับ ถ้ามันกินได้สิกินให้เบิ่งพูดเด หล่อมันว่ากินได้ว่าติล่ะ
นี่ครับเศษซากอารยธรรมที่เรามาตักไม้ไผ่ครับผม
ป่านี้กว้างขวางมากนะครับ ปุ่นน่ะ เหลือตั้งเยอะเรายังไม่สำรวจด้วยซ้ำพุ่นเด
แล้วเราก็มาเจอต้นลำไยป่าครับผม
บ่มีหมาจักเทีย
พอแล้วพอแล้ว
อะไร
ตามคาดครับ นี่ มันป่าครับ
โอ้ในป่านึกถึงอะไรครับอาหาร
คาร์โบไฮเดรตอย่างดี แต่ว่าต้องแลกกับ การใช้พลังงานมหาศาลครับซึ่งที่จะได้มันมา
มันแบบนี้ให้พลังงานเยอะมากนะครับผม
แต่ก็ใช้
แล้วการหามันก็
พลังงานเยอะเหมือนกันครับ นี่ผม นี่คือเถาของมันนะผมเคลียร์มัน ลักษณะใบครับ นี่คือมันป่า
นี่ครับผม ถ้าเจอแบบนี้ในป่าก็คืออาหารชั้นดีนะครับผม
อะไรด้วย
อยู่ที่ว่า
เราได้ไหม
จะเสี่ยงขุดไหม
นี่ครับผมนี่
แต่ว่าครับเสียมเขามีอยู่มันไหลมาน้ำน้ำพอดีนะครับผม
โอ้นี่ครับผมนี่คือเถาของมันนะ ขุดลงไปความลึกโดยประมาณ ไม่รู้ครับรู้แต่รู้ว่ามันลึกมาก โคตรลึกเลยครับนี่ กว่าจะได้กิน ถ้าเข้าไปในป่าเจอพืชชนิดนี้ก็ให้ชั่งน้ำหนักดีๆนะครับ ว่าจะขุดหรือไม่ขุดนะครับผม กินอย่างอื่นง่ายกว่าไหมง่ายกว่าหรือเปล่า
อ๋ออันนี้บ่มีหยังแล้วเนาะ
แต่วันนี้เราจะขุดครับ เราจะขุดให้ดูว่ามันลึกแค่ไหน แล้วสภาพหัวจะเป็นยังไงนะผมรอติดตามครับ
ขุดไป1.50 เมตรได้มาหัวซ้ำกำปั้นกะ
คุ้มครับ ในป่าถือว่าคุ้มครับ
ที่นี่ก็ทำการเคลียร์พื้นที่นะครับผม
ครับ เพราะว่าเรารู้ว่ามันต้อง ใช้พื้นที่เยอะ
รู้ว่ามันลึกนะครับผม หาระยะเวียงหมักจก หมักจกก็นี่ไหลมาน้ำน้ำตั้งแต่อันคลิปก่อนเนาะครับผม
แมนครับ
เขาก็เก็บไว้
ทุกอย่างมากับน้ำครับ เรารู้ว่ามันต้องมี ของกินในป่าชนิดนี้เราก็เลยต้องเตรียมการ อย่าง
มันคือเคลียร์อย่างนะ สำหรับใครที่ดูมาถึงตรงนี้ก็ถ้ายังไม่กดไลค์ ก็กดด้วยนะครับผม เป็นกำลังใจให้หัวมันหัวนี้
เราจะพยายามขุดให้ลึกที่สุดเท่าที่จะทำได้ครับผม ตัดก่อนเลยตัด โอเค ไปเราจะเอาหัวขึ้นมาให้ดูครับว่าสภาพจะเป็นยังไง ครับผมขั้นตอนในการขุดขั้นแรกนะครับ เราอย่าไปขุดตรงเง่าตรงๆนะครับ มันจะโดนหัว นี่ครับผมให้เราขุดข้างๆนี้ ขุดข้างไปเลย
เราจะใช้หมักจกในการเบิกทางนะครับผม
ครับ มันเป็นอุปกรณ์ที่ ใช้ง่ายที่สุดในการเปิดนะครับ ต้องขุดลงข้างๆอย่างนี้ จากสภาพแล้วก็ ดีครับฝนตกดินนุ่ม
ดินชั้นบนค่อนข้างนุ่มนะครับผม
แต่ชั้นล่างไม่รู้ครับ
น่าจะนุ่มอยู่หรอกวะ
ไม่รู้ครับ
ตกโดนอยู่ ระหว่างที่กำลังขุดอยู่นี้นะครับผม เราก็ได้เจอกับผลไม้ป่านะครับผมมันคือหมากกะลกปก หรือ ภาษาไทยภาษากลางเรียกว่าหยังเกาะสาวรส ภาษาบ้านผมเรียกหมากกะโลกปกนะครับผม
มันมีต้นแถวนี้เหรอครับ
ใช่ครับนี่ครับเป็นต้นของมันนะครับสำหรับใครที่ไม่รู้จัก ก็ ต้นเล็กแค่นี้มันสามารถออกผลได้นะครับ หน้านี้ก็เป็นหน้าฝนนะครับออกผลค่อนข้างดีแต่ว่า เห็นแค่สองหมากนะครับผม อันบ่ได้เตรียมมาแต่บ้านได้เนี่ยครับ
เขาหายเด้อ
มันเกิดเองตามธรรมชาติครับผม นี่ครับผม1 นาทีผ่านไป
ครับ
มันก็เป็นป่านั้นหักไหมแถว
มันก็เป็นสายพันธุ์กับฮากไม้นั่นแหละครับ
นี่นะครับผมหลังจากที่ขุดลงไปลึกได้ประมาณ60 เซนติเมตรนะครับผม
ครับผม
ต่อจากนั้นเราก็จะใช้เสี้ยมนะครับ
แซะดูครับว่า หัวไปทางไหน จะได้ขุดไม่ผิดทางครับ งั้นโอเค อย่างวิธีการขุดต้องขุดออกให้กว้างครับ
นี่ก็ผ่านมาเพียงแค่3 นาทีเท่านั้นนะครับผม
นี่ครับหัว นี่ครับที่บอกว่ามันลึกครับ มันเป็นเส้นตรงนี้เลย นี่ผม ดิ่งลงไปอย่างนี้เลยครับ
เอามันเกี่ยวมาปลูก สิได้กินง่ายกว่ากันอยู่ดอก แต่ว่าบัดยามแพ้เราก็ขี้คร้านถางออก
หก นี่ครับ ยังอีกลึกครับ
นี่ครับผมเป็ดของหวานนี่แซ่บได้นะครับมันอันนี้เนี่ย
สุดๆครับผม
หลุมก็ประมาณ เสาบ้านนะครับ
เสาฝั่งบ้าน เสา ฝั่งเสาบ้าน ต้องเอาดินขึ้นครับ ดินเยอะแล้ว
นี่ครับผม ขุดลงไปประมาณอีก ประมาณ80 เซนติเมตร
ครับผม ไม่ได้คาดหมายนะครับผมแต่เราเจออีกหัวหนึ่ง
เจออีกหัวหนึ่งครับผม
นี่ครับผม
หัวนี้ครับผมอันนี้หัวแรกที่เขาขุด อยู่ข้างกันเลย
มันเห็นเขาขุดหยาเก่าๆครับรุ่นนี้ แต่เราจะเอามันขึ้นก่อนนะ เราจะไม่สนใจฝั่งนี้นะผม เราจะเอามันขึ้นก่อนเลย มันจะไม่ใช่เป้าหมายของเราเป้าหมายเราคือฝั่งนี้ครับ
อันนี้ก็ใส่เวลาขุดแค่2 นาทีเท่านั้นเนาะครับ
ครับ2 นาทีครับในถ้ำแลบ หอนมากินบ่ละมึง
มันจะมีม่องให้กินไหมนะ
ไม่รู้
ตอนนี้ก็กำลังขยายหลุมนะครับผม
ครับสภาพครับ
สิเข้าไปนั่งไปนอนขุดอยู่ในนั้นเลยครับ
เอาให้มันได้อะนะ
ลงทุนมากนะครับ
ครับผมฝากกดไลค์กดแชร์เลยนะครับเด้อ เป็นกำลังใจให้นะ
แม่นะครับผมเพราะว่าอาจจะได้ทิมทรงตัวนี้ครับ ซักบ่ได้ดอก นี่ครับผม เหมือนจะถึงปลายทางแล้วยอดนี่
หัวงามมากครับ
นี่ครับผมเป็นขาวๆแล้ว
กินแซ่บครับ
จากคลิปก่อนนะครับผมกินล่องเบิง ครับผมกับหัวนี่ เหมือนจะใหญ่กว่าครับผม
เนี่ย
ลึกกว่าด้วย
ติดตาม พยายามเอาขึ้นมาให้ได้ครับ
เรียบร้อยครับผมหัวนี่
ครับ
สุดอยู่ครับนี่ครับ
สุดเรียบร้อยครับตัดเลยครับบัดนี้เดี๋ยวขึ้นไปเบิ้งครับ
เอาขึ้นมาโชว์สี
นี่เนาะ หมูนี้ที่กินบ่ได้หรอกครับกินได้บางทีแหละ
ยังเป็นเหลืองๆอยู่ครับทึ่งๆนี่
แต่ว่าเอาชุดมาโชว์สิ
มาโชว์แอกว่าได้หลายเนาะครับผม
ครับ ค่อยๆแงกมากครับ มันสิหักครับไม่ยังดอก <laughs> อยากได้เป็นแห้งอ่ะนะ
คุ้มบ่ไหนกับหัวซ้ำ2 นิ้วเลย
จากว่า
2 เมตรเพื่อ2 นิ้วนะครับ
โอ้ยก็สองนิ้วแล้ว
ฝัน
นี่ครับผม
ไม่ท่าวิเศษ
โอ้สุดยอด
หวานเนาะครับผม
สุดยอดดี
<laughs> โอ้ คาถาวิเศษครับผม
นะครับผม โอ้ยหัวเกายังไปต่ออยู่ อันนี้หัวของปีที่แล้วครับ เทียบกันเบิ้งครับ
อันนี้หัวพันปีนะครับ
อ้าวเดี๋ยวยังไปลึกอ่ะยังไปต่ออยู่ของเก่ามันน่ะ สวยงามครับ
แสดงว่าหัวนี่มันหัวเกิดยังขาวๆอยู่นี่
ไม่เป็นไร
มันสุดแล้วครับ
มารอชมครับรอติดตาม
เอาไปแทกกับหัวนั่นดิอันได้ที่ไงกว่ากัน
มีแต่ เนี่ยมี
อ๋อเอ็กสปาร์ตา
ครับผม กดจนสุดครับ
เอาจนสุดครับผม ลึกเป็นเมตร กับบรอดครับ
มีดเลย
เบื้องไว้โลด ไม่ได้ดีดแต่อย่างใด อย่าว่าผมดีดนะครับ
นี่ครับผม โอ้
นี่ครับ
สุดๆเลย
เอาขึ้นมาแล้วมันก็ทรงหัวซ้ำกันกับอันนั้นอยู่ว่ะ
ไปแทนมึงดู
บัดอยู่ในดินมันเกื้อน <laughs> ทรงใหญ่แท้ นี่ครับผมเทียบกับหัวนั่น โอ้ ใหญ่กว่ากันอยู่หน่อยนึง เอา พอๆกันตัวละซ้ำกันละ
ภารกิจรุ่ร่วงครับ
อ๋อกับหัวพันปีครับผมอันนี้เป็นหวาน โสมเกาหลีนะครับ
ครับ
เบิ่งไว้โลดครับหลุม หาหยาปกไว้ผู้ใดย่างตกนี่ปากแตกครับบอกไปก่อน
เขาจะมาเป็นสุมหันคุณยังกันที่ว่า
หลุมอุกกาบาตครับผม นี่ครับผม
ครับผลงาน
มันของเรา หลังจากที่ขุดมาแล้วเมื่อยๆเนาะครับผม
เสียเหงื่อไรครับ เติมวิตามินซีครับเกลือแร่ในร่างกาย
จัดไปครับ อันนี้เป็นผลไม้ที่เราหาได้ในป่าเนาะครับผม
ครับ มาเบิ่งกันว่าข้างในเป็นสได
หมากกระทกลกเฮ้ยมีดเข้าเกินไป
นี่ครับผม เสาวรสครับเสาวรส นี่
นี่ครับผม
ตัดขาดได้เรียบร้อย เปิดออกมาครับ
ชูวิง
นี่เลยโอ้สวยงามครับผม ขอชิมกันเป็นไง
สดๆจากต้นนะครับผม สับปะรดป่าหวานๆเลย
หวานครับ หวานหวานเปรี้ยวๆครับจักหน่อย เดี๋ยวหาใหม่กัน ทำไมไม่เคลียร์กัน นี่ครับผม
นี่ครับ
เคลียร์รวมๆกันเลยครับ นี่
มันรวมกันเข้าไปเนาะครับผม
หล่นเลยครับ
สิปรุงรสหรือเปล่าแบบนี้
ต้องปรุงแน่น้อยครับ มันสมอยู่แล้วนะ เขาเพิ่มแต่ความเผ็ดก็พอละ นี่ครับผม พริกผงครับ มาน้ำๆครับ <laughs> หมดสลายครับพี่เผ็ด หยอดลงไปครับ นี่เลย
นี่ เพิ่มรสอูมามินิดนึงนะครับ
ครับเพิ่มความเผ็ดร้อนจักหน่อยนะครับผม โอเค จากนั้นก็สดเลยครับ
สูตร
สุดยอดครับ
แซ่บกว่านี้บ่มีอีกแล้วครับ
สุดเลย เผ็ดเถอะวะ <laughs> ไปผมจัดการ
แม่ สดพริกก็ไปเต็มๆเมื่อกี้นี่
สวะปาง
นี่ครับผม ก่อไฟในป่าเปียกๆอีกแล้ว
เปียกสู้คลิปครับ พื้นที่ไม่เคยอำนวยให้เลย
ขอแค่มีกับไฟครับผม เข้าป่าอย่าลืมกับไฟกับมีดด้วยครับ
ไม่เฟกครับบอกเลยตรงๆครับใส่ยังก็คือใส่
นี่ไฟเอาก็ติดแล้วครับผม ง่ายนิดเดียวขอแค่มีกับไฟเนาะครับ
กับไฟแช็กนั่นเอง กินไม่ใช่
เรียบร้อยครับผม ทำการ
ตัด
ชำแหละ
ห้ามมองกินครับ
หัวมัน
กินยังกินบ่ได้ยัง บ่แซ่บ อันนี้แหละ ครับตัดกินไปตั้งหลาย
ครับผมนี่แหละครับ1 เมตรนะครับผม
นี่ ข้างในครับ
สวยงามมาก
อันนี้เป็นช่วงโคนอย่างเหลืองหน่อย
แซ่บกว่ามันฝรั่งด้วยครับผม
นี่ครับขาวจั๊วเลยครับ โอ้สุดๆ เป็นไดเป็นได ผมพยายาม
ขุดยางยากลำบากนะครับผมไปเบิ่งในเน็ตอันกิโลละ90 บาทว่าซาน <laughs>
เพื่อนมันยังเกาะมันเทียนบอก
มันเทียน
เอ้าลองเห็ดของหวานมึงครับ
อย่าว่าเห็ดของบานตายเบียร์ด้วยล่ะ
จับแล้ว ถ้าเขากินใส่ดอกคือหยอดมาเต็มมาหมกอย่างเดียว ครับหั่นครับอันนี้โอ้ขาวจั๊วเลยครับปอกเลยเหรอเจ้า สุด
ล้างน้ำก็ออกสีแดงๆเล็กน้อยด้วยครับผม
ๆสำนีพ่อวะ
หูใหญ่กว่านั้น
นี่มันบอก นี่ครับผม
นี่ดูไว้ดูไว้ครับผม
นี่ ความพยายาม
ลึกมากกว่า1 เมตรได้นี่
ตอนคุณนั่งในหลุมหมุน
นั่งอยู่ในหลุมท่วมหัวผมด้วยครับ คิดเบิ่งเอาโลด
ในสำนีละ
มันต้องแซ่บมากแน่ๆนี่แข็งๆแล้วแซ่บ
บอก
อันนี้หัวที่2ครับผม
หัวที่สองครับ คุ้มค่าขุดบน
ขั้นต้มสุกกับคุ้มอยู่ ขั้นบ่สุกกับซ้ำเสียถิ่ม
มันไฟหมดหรอวะ
อย่าไปย่าน ดังไม่ได้มีกับไฟ
อันนี้ขุดครับ
เพราะว่าอันนี้ลึกเป็นเมตรครับ ลงทุนปั่นใดเบิ่งเอาลวด
นี่ เรียบร้อยครับผม เปลี่ยนสีแล้ว <laughs> นี่หมอ
แดงจึงคืงครับผมบัดเนี่ย
ไปล้างน้ำปกติไป
ใส่น้ำห้องน้ำห่วยบ่ได้นะครับผมมือนี่ น้ำแดงจึงคืงเลย ฝนมันตกครับผม พอแต่ล้างมันเสร็จเราก็ทำการค้างหม้อนะครับ ต้มไปสักประมาณ
เห็นมันเปื่อยครับ
6 ชั่วโมงนะครับ ตอนนี้ก็เป็นเวลาประมาณ10 โมงเช้า เขาสิต้มจนฮอด4 โมงแลงเนาะครับผม เปลืองครับมันนี่เป็นยังไง เดี๋ยวสิหาย่างเลาะเบิ่งน้ำก่อนครับผมมันนี่มีอันน้ำตาลกับกะทิบ่ หลังจากที่ผ่านไปประมาณ3ชั่วโมงนะครับผม
ตักฟองออก
เอากับ เติมน้ำไปอัน4รอบแล้วนะครับ ตักฟองออกอันนี้มันก็เป็นยาง ลื่นๆของมันนะครับถ้าไม่ตักออกจะทำให้กลายเป็นอัน ขี้มูก
ว่าไป
อ๋ออันเหนียวๆอันนี้ โอ้ เราก็จะปรุงรสด้วย รสดีชูรสแล้วก็พริกป่นนะครับ
อู้ติดหม้อไอ้เหี้ย
เอา เป็นสั้น
ไม่ได้ค้นติดหม้อ
เรียบร้อยครับผม
ครับผม
ต่อไปเราก็จะเติม coconut milk
แม่นแล้วจัดลงไปครับ
อุ้ยมีตัวหนังสือสีแดง25 บาทด้วยแต่ว่ามันลอยมานำน้ำนะครับผม
ครับผม มาน้ำครับจะไปคิดไร ใส่หมดเลย
แบบมันๆนะครับ
มันปนกันไปครับ
อันนี้เขาก็ต้มมาเป็นเวลา6ชั่วโมงแล้วนะครับผม
ตามนี่
ก็เติมน้ำไปประมาณ6รอบเนาะครับผมกว่ามันสิผุสิสุกก็ได้ ขุดยากกว่าพอต้มโดนอีกต่างหากเนาะครับ
อันนี้สกัดจากต้นอ้อยครับ
นะครับผมอันนี้กับ ไปได้มาจากป่าอ้อยเนาะครับผมมันมีป่าอ้อยอยู่ใกล้ๆนี่เนาะครับ
ก็เลยสกัดเอาเลยครับ
ทุกอย่างเราหาเองนะครับผม จากป่าแถวนี้นี่แหละ
โอ้จะกินกันเยอะแหละ เราเดือดครับเราเดือด
เบื้องเอาโลดครับเอาชีวิตรอดในป่าได้เนี่ย
ได้เมนูเลยครับมือนี้
ลึกเป็นเมตรนะครับนี่บ่แมนกิโลละ90 บาทเด้
ดูอะไร
อันนี้ก็เกลือจากทะเลนะครับผม เห็นบ่ล่ะ
แมนอะไรนะครับ ซ้อนเดียวก็เหลือเฟือครับ
เกลือจากทะเลทรายซาฮารานะครับ รอเดือดอีกประมาณ3ชั่วโมงนะครับ ฝนกับปอกแป๊กแล้ว แต่ว่าแดดก็ยังออกอยู่
ดอกสาครับ
โอ้แค่ 90% เราไม่กลัวนะครับ เรียบร้อยครับผม6ชั่วโมงของเรากับรวมเวลาขุดไปพร้อมเป็น8ชั่วโมงนะครับผม
มันก็จะเวอร์บางนิดนึงครับผม
เบิ่งเอาโลดครับในป่าได้นี่
สุดๆครับ ตักโชว์ตักโชว์ นี่ครับผม เหลือง
มันจะไม่ยากอะไรแค่
นี่
เอาชีวิตรอดในป่า
สุดๆเลยครับเรียบร้อยครับไปตักใส่ถ้วยบาดนี้ ตักเที่ยวบนเลยเนาะ
มันมีสีนั่นสีนี่ทำบัวร้อยเลยนี่
ไข่หวานเนาะ
แดดส่องเนี้ยไม่เคยเห็นว่ะ เปลี่ยนไดครับผมขาวจานพาน
เป็นไดเป็นไดเป็นได
ตอนล่างมันก็สีแดงเนาะครับผมพอต้มออกมามันขาวจังซี่นี่แหละครับผม เอาชีวิตรอดในป่าบ่ได้ยากอย่างที่คิดครับ เบิ่งไว้เป็นตัวอย่างนะครับ ถ้วยนี่ก็ลอยมาน้ำน้ำเหมือนกันผม น้ำมันแห้งนะ
แม่นครับ ขอเทสนี่
เอาซิมซี
มันน่าจะร้อนอยู่นะครับผมแต่เย็นมันจิ้มหัวปากมันจิ้มโบเสียบ <laughs> ซิมน้ำก่อน
น่าจะกินเขาบ่แซ่บไปอาทิตย์หนึงพุ่นละครับคันมันลวกแล้ว โอ้8 ชั่วโมงนะครับนี่
แซ่บนัวแซ่บนัว
ก็จะมีรสชาตินัวของผงชูรสและก็เกลือนะครับ นี่ขนาดยังบ่ทันได้เติมพริกผงได้นี่
<laughs> ยาว่าเหรอเว้ย ไปห้องกิน
ไปครับผม มื้อนี้โอ้ฝนบ่ตกค่ำ
สบายอยู่เหมือน